ก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของอาชีพผู้ช่วยพยาบาล จากที่ ได้มีคอมเมนต์เข้ามาในหลายๆคลิปของเราอะนะคะ ถามว่า สนใจอยากจะมาเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดน หรือว่ามาเป็นพยาบาลที่ประเทศสวีเดนเนี่ย จะต้องทำยังไงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดน หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานพอสมควรค่ะ เอ่อ ก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของอาชีพผู้ช่วยพยาบาล จากที่ ได้มีคอมเมนต์เข้ามาในหลายๆคลิปของเราอะนะคะ ถามว่า สนใจอยากจะมาเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดน หรือว่ามาเป็นพยาบาลที่ประเทศสวีเดนเนี่ย จะต้องทำยังไงนะคะ ก็จะมาตอบคำถามนี้ค่ะ ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้มีแฟนหรือว่า ไม่ได้ไม่ได้เคยมาที่ประเทศสวีเดนเนี่ย ก็มีสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะแนะนำได้นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆที่ต้องการอยากจะทำงาน แต่ว่าในอาชีพผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย ไม่แน่ใจว่า ถ้าถ้า มีการลงสมัครแล้วเนี่ย เอางี้ก่อนละกันค่ะ ก็บอกไว้ก่อนว่าก็ไปติดต่อที่กรมแรงงานในส่วนการ จัดหาจัดหางานที่มาทำงานต่างประเทศนะคะ ก็ไปลงชื่อไปกรอกรายละเอียดไว้กับเจ้าหน้าที่ของกรมจัดหางานตรงนี้นะคะ ในส่วนที่มาทำงานต่างประเทศเนี่ยนะคะ ก็ น่า น่าจะมีทุกจังหวัดด้วยนะคะ ไปไปติดต่อสอบถามเขาได้นะคะ หรือว่าเจ้าที่อาจจะแนะนำให้ไปไปไปจังหวัดอื่นไปส่วนกลางอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่า แรงงานจังหวัดนะคะเข้าไปสอบถามได้นะคะ ทีนี้เนี่ย ก็ จะจะพูดถึงในส่วนของผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เพราะว่าผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนเนี่ยถ้า เราพูดกันในแง่ของคนที่เรียนนะคะ ที่จบหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลปีครึ่งเนี่ย ถ้าที่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยก็คือคุณต้องได้ภาษานะคะ ในในสามารถที่จะ ผ่านเกณฑ์เอาง่ายๆ เขาจะมีก่อนว่าก่อนที่คุณจะไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลของที่นี่ได้เนี่ยคุณต้องผ่านเกณฑ์อะไรมาก่อนนะคะ ก็คือคุณต้องมีความรู้ทางด้าน ภาษาสวีดิชเนี่ย ในระดับจบในระดับประถมก็คือเพราะว่า หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเขาเรียนในระดับมัธยมนะคะ ก็คือมัธยมปลาย เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จบชั้นประถมประถมสิต้องจบในชั้นมัธยมต้นถ้าเทียบกับบ้านเรา เพราะว่าที่เนี่ย Grundskolan เนี่ยเขาเรียนกันเก้าปีก็เท่ากับ คนที่จบมสามบ้านเรานะคะแล้วก็ไปต่อ gymnasiet gymnasiet ก็คือเหมือนมปลายบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็ไปต่อในสายอาชีพบางคนก็ ไปต่อในสายสามัญอย่างเงี้ยนะคะสายอาชีพก็ไปเรียนปวชอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเทียบกับบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณจะไปเรียน ผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดนได้เนี่ยคุณต้องต้องต้องมีความรู้ทางด้านภาษานะคะภาษาสวีดิชเนี่ยก็คือสามารถอ่านออกเขียนได้นะคะในระดับพอสมควรอาจจะไม่ต้องเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถสื่อสารได้ผ่านการทดสอบใน ในในหลักสูตรของการเรียนภาษาสวีดิชนั้นนะคะเพราะว่าเขาจะมีเกณฑ์ในการในการในการทดสอบอยู่แล้วนะคะว่าคุณจะผ่านหรือไม่ผ่านคุณจะต้องไปได้ไปขั้นต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อก็ เอ่อก็ประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่จบผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศไทยแล้วอยากมาทำงานที่ที่สวีเดนนะคะเอ่อไม่มั่นใจนะคะว่าเอ่อทางสวีเดนเนี่ยเขารองรับหรือว่าสามารถที่แบบว่า เมื่อเมื่อคุณลงทะเบียน search หางานมาแล้วเนี่ยคุณจะคุณจะได้มา อาจจะได้มาหรือว่าไม่ได้มาตรงนี้นะคะถ้าได้มาแล้วเนี่ย คุณไม่ได้มีความรู้ทางด้านภาษาสวีดิชเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงในการที่คุณจะได้งานตรงนี้นะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็คือ <laughs> ก็คือแนะนำได้ประมาณนี้นะคะว่าเออจะอยากอยากอยากมาแล้วต้องทำยังไงนะคะสำหรับคนที่ อยากทำอาชีพผู้ช่วยพยาบาลที่ที่สวีเดนแล้วก็ไม่ได้มี แฟนเป็นคนสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอันนึงนอกจากไปติดต่อก็คือต้องมีแฟนเป็นคนสวีเดนนะคะหรือว่ามีญาติเป็นคนสวีเดนที่สามารถ ที่จะรับรองเรามาอยู่ที่สวีเดนได้นะคะสำหรับแฟนเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะง่ายที่สุดเราพูดถึงในกรณีที่ที่มีแฟนเป็นเป็นชาวสวีดิชนะคะ ก็อาจจะง่ายที่สุดเพราะนั้นเนี่ยไอการที่คุณจะมาเรียนที่ประเทศสวีเดนได้เนี่ยคุณจะต้องมีวีซ่าอยู่อาศัยนะคะสองปีเป็นอย่างน้อยนะคะหนึ่งปีหรือสองปีนะคะเพราะว่าเขาจะอยู่วีซ่า อยู่อาศัยชั่วคราวเนี่ยมันจะ มีอายุประมาณ สองปีนะคะบางคนก็อาจจะได้ปีหนึ่งแต่ถ้าได้วีซ่าตัวนี้แล้วมาอยู่ที่เนี่ยก็สามารถไปลงไปลงทะเบียนเรียนตามขั้นตอนของเขาได้นะคะก็เริ่มเรียน ภาษาสวีดิชพื้นฐานไปก่อนซึ่งที่เขาเรียกว่า เอส เอฟ อี นะคะก็ไปลงทะเบียนกับ kommun นั้นๆแล้วก็ไปสมัครเรียนภาษาจนจบหลักสูตรของ เอส เอฟ อี เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปต่อ grund นะคะก็คือ เอส เอ เอส นะ ก็อาจจะเรียนแค่ตัวเดียวนะคะมันจะมีสองตัวนะคะก็อาจจะเรียนแค่ตัวเดียวซึ่งจบตัวเนี้ยสำหรับ kommun ที่เราอยู่เนี่ยสามารถที่จะสมัครเรียน ผู้ช่วยพยาบาลได้เลยนะคะก็เป็นในขั้นของ ระดับมัธยมปลายนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย หลังจากที่จบ เอส เอฟ วี แล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้จบเลยในขณะที่ตัวเองมีวีซ่าสองปีสองวีซ่าวีซ่าอยู่อาศัยสองปีนะคะก็ไปต่อเป็น วีซ่าถาวรนะคะบางคนอาจจะได้วีซ่าถาวรห้าปีเลยหรือบางคน อาจจะต่อด้วยวีซ่าอยู่อาศัยอีกปีหรือสองปีก็แล้วแต่คนนะคะแล้วแต่เคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าทุกคนผ่านจากวีซ่าสองปีแล้วไปเป็นวีซ่าห้าปีเลยเนี่ยไม่สามารถการันตีได้นะคะว่าได้กันทุกคนอาจจะต้องอยู่กับวีซ่าสองปีอีกครั้งก็ได้หรือว่าต่ออีกปีนึงก็ได้นะคะอาจจะยังไม่ได้วีซ่าถาวรนะคะ ทำไมพูดถึงต้องพูดถึงวีซ่าถาวรเพราะว่าวีซ่าถาวรเนี่ยถ้าคุณจบจบ เอส เอฟ วี แล้วเนี่ยแล้วคุณไปต่อกุลเขาเรียกกุลนะคะก็คือไปต่อระดับมัธยมต้นอีกเนี่ย ในระหว่างที่คุณเรียน ภาษาสวีดิชหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณได้วีซ่าถาวรเนี่ยคุณสามารถยื่นขอเงินช่วยเหลือนะคะในระหว่างที่คุณเรียนได้ แล้วพอคุณจบคุณได้เเขาเรียก Svenska ett นะคะก็คือได้ผ่านภาษาสวีดิชหนึ่งไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปสาสามารถที่จะไปสมัครเรียนผู้ช่วยพยาบาลได้ในในขั้นนี้คุณก็ยื่นขอเงินช่วยเหลือในระหว่างที่คุณเรียนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเทอมแรกเนี่ยเขาจะมีไปฝึกงานนะคะไปฝึกงานเนี่ย ถ้าคุณเลือกแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทำในส่วนของ hemtjänst ก่อนนะคะเท่าสำหรับเรานะคะจากประสบการณ์ของเราที่เราทำมาที่เราเรียนมาก็คือไปทำในส่วนของ hemtjänst ก่อนนะคะ ในขณะที่ เราไปทำตรงนั้นน่ะถ้าเราฝึกงานแล้วเราทำให้ให้ให้ที่ปรึกษาเรา ก็คือพนักงานในตรงนั้นแหละซึ่งซึ่งเขาได้รับการอบรมในการเป็นผู้ช่วย สำหรับคนที่ไปฝึกงานนะคะ ถ้าทำอะไรต่างๆให้เขาเห็นแล้วว่าโอเคเรามีความสามารถในการที่จะทำงานผู้ช่วยพยาบาลนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็น contact ในการให้เราเนี่ยได้งาน summer หรือว่างานในระหว่างที่เราเรียนได้ซึ่งแต่มันก็จะมีข้อจำกัดอีกแหละค่ะว่าในระหว่างที่คุณเรียนคุณได้รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐแล้วเนี่ยแล้วคุณมาทำงานพิเศษคุณก็จะได้เงินเดือนในส่วนตรงนั้นอีกมันก็จะมี limit ว่าคุณจะทำได้ไม่เกินเท่าไหร่คุณถึงจะไม่ถูก เรียกเงินช่วยเหลือเนี้ยกลับคืนไปนะคะ ค่ะเนี่ยก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะแต่ในส่วนของพยาบาล อาชีพพยาบาลก็อาจจะดูซึ่งอีกระดับหนึ่งจากผู้ช่วยพยาบาลไปนะคะแล้วก็ไม่สามารถการันตีได้เพราะว่าเราอ่ะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของพยาบาลแต่เราอ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะเขาจบ พยาบาลมาจาก ประเทศอะไรแต่ไม่ได้จบจากฟิลิปปินส์นะเขาจบจาก ตะวันออกกลางแหละสักประเทศหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้นะคะเขาก็มาก็มาเรียน เอส เอฟ อี พร้อมกับเราเนี่ย เขาก็พยายามที่จะสมัครเรียนเขาเก่งภาษาอังกฤษมากนะคะเขาก็พยายามที่จะไปสมัครเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลหรือของ kommun อะไรก็แล้วแต่แต่ถูกปฏิเสธนะคะในเรื่องของภาษา แล้วก็หลักสูตรพยาบาลที่เขาเรียนมาไม่ได้รับการรับรองทั้งหมดเพราะนั้นแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่ที่ประเทศสวีเดนนะคะนี่จากจากสิ่งที่เราเจอนะคะเราเราไม่การันตีนะเพราะว่าที่ เมืองไทยเนี่ยมี พยาบาลที่จบจากมหาลัย หรือว่าจากวิทยาลัยพยาบาลต่างๆเนี่ยซึ่งทางสวีเดนอาจจะรองรับตรงนั้นทั้งหมดก็ได้เราก็ไม่ทราบนะคะแต่ถ้าเกิดเขารองรับทั้งหมดเนี่ยคุณก็สามารถยื่นใบสมัครกับ kommun หรือว่ากับโรงพยาบาลได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราตอบได้คร่าวๆประมาณขนาดนี้ในส่วนของพยาบาลนะคะ ซึ่งซึ่งเราไม่ได้รู้รายละเอียดเราไม่ได้มีความไม่ได้มีประสบการณ์จากในเรื่องของพยาบาลแต่เราเล่าจากที่เพื่อนเราที่เป็นคนฟิลิปปินส์นะคะที่ที่ที่เขาทำแบบนี้เขาก็ไปเริ่มเรียนพยาบาลใหม่ พยาบาลที่นี่จะเรียนสามปีจบมานะปัจจุบันนี้เพื่อนคนนั้นก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลของเมืองนี้แหละค่ะ นะคะค่ะจากการตอบคำถามตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ได้บ้างนะคะจากที่ถามเข้ามา แล้วส่วน ในคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรจะเอาจะเอาประสบการณ์หรือว่าเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต้องฝากเพื่อนๆติดตามต่อไปนะคะคลิปนี้ฝากเพื่อนเอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ